ลอง ลอง ฮัลโหลฮัลโหล เออโหลโหล สัมภาษณ์ครับชื่ออะไรครับ อะไรวะ <laughs> สัมภาษณ์ครับชื่ออะไรครับ ชื่อควยควย <laughs> อีกรอบนี้ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ อะไรวะ ชื่อ อ๋อชื่อควยควย <laughs> มีนามสกุลไหม นามสกุลยาวมากฟังไม่ทัน <laughs> เอาหัวเราะตามด้วยอ๋อ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย อ้าวสับสนทางเพศ <laughs> ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ตัวเมีย อะไรวะ <laughs> อะไรวะ เอามีหัวเราะมีหัวเราะ